สวัสดีค่ะ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบเรียวๆจาก Hitachi สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวเครื่องฟอกอากาศ Hitachi Made in Japan ผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น รุ่น EP-A3000 ค่ะ ด้วยดีไซน์บางเฉียบน้ำหนักเพียง 4 กิโลกรัมทำให้คุณเคลื่อนย้ายไปยังมุมต่างๆของบ้านได้อย่างง่ายดายค่ะ มีมาให้เลือกด้วยกัน 3 สีนะคะ ก็คือขาว ดำ และแดงค่ะ นอกจากนี้ยังมาพร้อมรีโมทคอนโทรลเพิ่มความสะดวกสบาย ให้คุณสามารถสั่งงานได้อย่างสะดวกจากทุกมุมในห้องได้ทุกเวลาเลยล่ะค่ะ ขนาดเล็กกระทัดรัด มีความกว้าง 40 เซนติเมตร สูง 42.4 เซนติเมตร และบางเพียง 13.3 เซนติเมตรค่ะ เห็นจิ๋วๆแบบนี้แต่รับรองว่าแจ๋วนะคะ เพราะว่าฮิตาชิออกแบบให้เครื่องฟอกอากาศรุ่น EP-A3000 ดูดอากาศเต็มกำลังจาก 6 ทิศทางรอบเครื่องค่ะ ด้วยขนาดกระทัดรัดนะคะ จึงเหมาะแก่การฟอกอากาศในห้องที่มีขนาดไม่เกิน 22 ตารางเมตรค่ะ นอกจากจะเหมาะกับการใช้งานในห้องแล้วนะคะ ยังเหมาะกับการใช้งานในที่ทำงานอีกด้วยค่ะ เพื่อให้สมองปลอดโปร่งกับอากาศที่สะอาดและสดชื่นค่ะ ทีนี้มาลองเปิดดูภายในตัวเครื่องกันค่ะภายในตัวเครื่องนะคะ ประกอบไปด้วยแผ่นกรอง 2 ชิ้นค่ะ ซึ่งแผ่นกรองชิ้นนี้นะคะ ก็คือแผ่นกรองหยาบหรือว่า pre-filter ค่ะ ฝุ่นที่ถูกดูดเข้ามานะคะ จะถูกดักจับที่แผ่นกรองชิ้นนี้ก่อนเลย ซึ่งแผ่นกรองชิ้นนี้สามารถถอดนำไปล้างทำความสะอาดได้ค่ะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพที่เหมือนใหม่ และนอกจากนี้ยังเป็นการยืดอายุการใช้งานเครื่องฟอกอากาศและแผ่นกรองชิ้นอื่นด้วยค่ะ นอกจากนี้เครื่องฟอกอากาศฮิตาชิยังสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยแผ่นกรอง HEPA ซึ่งเป็นแผ่นกรองหลักอีกด้วยค่ะ ซึ่งแผ่นกรอง HEPA จะทำงานแบบ 2 in 1 ค่ะ ซึ่งด้านหนึ่งนะคะจะดักจับสารก่อภูมิแพ้ แล้วก็ฝุ่นต่างๆ โดยสามารถดักจับฝุ่นได้ถึง 99.5% ค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ จะสามารถกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งได้รับการรับรองจากสถาบันโรคภูมิแพ้ประเทศอังกฤษหรือ Allergy UK ที่เป็นสถาบันวิจัยโรคภูมิแพ้ระดับโลก ว่าเครื่องฟอกอากาศฮิตาชิสามารถกำจัดสารก่อภูมิแพ้ได้จริงค่ะ เครื่องฟอกอากาศฮิตาชิ Made in Japan รุ่น EP-A3000 มาพร้อมโหมดการทำงานถึง 3 โหมดด้วยกัน ได้แก่ โหมดฟอกอากาศปกติ โหมดกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ โหมดกำจัดละอองเกสรดอกไม้ ใครที่กำลังมองหาเครื่องฟอกอากาศที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับการฟอกอากาศในห้องที่มีขนาดไม่เกิน 22 ตารางเมตร หรือจะเอาไว้ไปวางเพิ่มอากาศบริสุทธิ์ที่ออฟฟิศในราคาสบายกระเป๋า ฮิตาชิขอแนะนำเครื่องฟอกอากาศรุ่น EP-A3000 Made in Japan ราคาเท่านี้นะคะ แต่ว่าได้สินค้าที่ผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เรียกได้ว่าคุ้มสุดคุ้มเลยล่ะค่ะ
Hitachi, inspire the next.